สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภา พิเนตรเสถียร ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ประสานบริการการไปทำงานต่างประเทศ วันนี้จะขอแนะนำศูนย์ประสานบริการการไปทำงานต่างประเทศ เชิญเยี่ยมชมได้เลยค่ะ สำหรับภารกิจของศูนย์ประสานบริการการไปทำงานต่างประเทศ มีดังนี้ค่ะ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ให้คำปรึกษาการสมัครไปทำงานต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ รับแจ้งการเดินทางไปทำงานด้วยตนเอง และรับแจ้งการกลับไปทำงานต่างประเทศของคนหางานที่เดินทางกลับประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เรียนที่ รับคำขอสมัครสมาชิกกองทุน เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ อบรมคนหางานก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เพื่อให้คนหางานได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำงาน ตามเงื่อนไขสัญญา สภาพการจ้าง ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมประเพณี กฎหมาย การดำรงชีวิตในต่างประเทศ ตลอดจนสถานการณ์ของประเทศที่จะไปทำงาน การประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เช่น การรับสมัครคนหางานไปทำงานต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง การแจ้งเตือนคนหางานไม่ให้ถูกหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศแบบผิดกฎหมาย ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Open Chat ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคาย Facebook TikTok เว็บไซต์ กลุ่ม Facebook ภายในจังหวัด แหล่งชุมชน และศูนย์ประสานบริการการไปทำงานต่างประเทศจังหวัดหนองคาย ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้รับบริการ เช่น คอมพิวเตอร์ แว่นตา ปากกา หน้ากากอนามัย และเอกสารการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ประสานบริการการไปทำงานต่างประเทศ จังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลสะสม เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรับแจ้งการเดินทาง รับแจ้งการเดินทางด้วยตนเอง จำนวน ห้าสิบ คน รับแจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศของคนหางาน ที่เดินทางกลับประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เรียนที่ จำนวน หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด คน รับลงทะเบียนคนหางานที่ประสงค์จะไปทำงานต่างประเทศ จำนวน สองร้อยแปด คน อบรมคนหางานก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ จำนวน ห้าสิบ คน ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ จำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบสาม คน เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินการจัดโครงการเพิ่มศักยภาพการจัดส่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคไทยในญี่ปุ่น มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ คน โครงการเตรียมความพร้อมให้คนหางานเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในการไปทำงานต่างประเทศ ครั้งที่หนึ่ง มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน หกสิบเก้า คน ครั้งที่สอง มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน สามสิบห้า คน รวมผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน ให้คำปรึกษาและแนะนำการสมัครไปทำงานต่างประเทศ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ มีผู้ได้รับคำแนะนำการสมัครงาน ประเทศอิสราเอลจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คน ประเทศไต้หวันจำนวน เก้า คน และประเทศญี่ปุ่นจำนวน แปด คน ออกบัตรกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศจำนวน สองร้อยหกสิบเก้า คน ออกหนังสือรับรองเพื่อขอสินเชื่อจำนวน ยี่สิบสาม คน รับคำร้องขอเงินคืนค่าธรรมเนียมบางส่วน จากบริษัทจัดหางานอิสราเอล กรณีกลับไทยถาวร จำนวน สอง คน การให้บริการอื่นๆ เช่น การตรวจสอบบริษัทจัดหางาน การขอประวัติการไปทำงานต่างประเทศ ปรึกษาเรื่องสิทธิประโยชน์ของกองทุน แจ้งข้อมูลการเข้าประเทศไทย จำนวน สี่ร้อยแปด คน การจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การเดินทางไปทำงานต่างประเทศให้กับนักเรียนนักศึกษา ครั้งที่หนึ่ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบสาม คน ครั้งที่สอง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดสิบ คน ครั้งที่สาม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบ คน รวมผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน การสำรวจข้อมูลแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากการไปทำงานต่างประเทศ ตามโครงการส่งเสริมแรงงานไทยสู่การเป็นบุคคลต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดหนองคาย ได้ส่งแบบสำรวจจำนวนหนึ่งคนคือ นายอิทธิเชษฐ์ชมพู อายุ สี่สิบสอง ปี ได้เดินทางไปทำงานประเทศเกาหลีใต้ โดยรัฐจัดส่ง ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา สิบ ปี หลังจากกลับจากเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ได้กลับมาปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตร โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ปัจจุบันนี้ ได้ทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชน เป็นหมอดินอาสาประจำตำบล และยังเป็นเกษตรกรต้นแบบของจังหวัดหนองคาย
ดิฉันนางสาวนิชาภา พิเนตรเสถียร เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ประสานบริการการไปทำงานต่างประเทศ ขอจบการนำเสนอศูนย์ประสานบริการการไปทำงานต่างประเทศเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ